SCG Home Talk Around รายการที่จะทำให้บ้านของคุณน่าอยู่มากขึ้น
ใครที่คิดกำลังจะต่อเติมห้องครัวหรือทำเคาน์เตอร์ครัว เราอยากให้รู้จักกับ แผ่นเคาน์เตอร์มวลเบา ก่อง่ายเร็วแข็งแรงน้ำหนักเบาและยังสามารถตกแต่งปิดผิวได้ตามสไตล์ของตัวเองและยังเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ได้อีกด้วย เหมาะกับงานทุกประเภทด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่แจ็คเปรมชัยนะครับผู้เชี่ยวชาญจากคิวคอนครับตามสบายนะครับพี่
อันนี้ถ่ายยังครับเนี่ย
ถ่ายแล้วครับผม
ถ่ายอยู่นะเราไม่เจอกันนานแล้วนะ
ไม่เจอกันนานครับ
เหมือนฝาแฝดพี่น้องที่ห่างกันมาหลายสิบปี เอาอย่าสงสัยสิครับหน้าตามันฟ้องดูกล้องสิครับ
โอ้ยผมต้องรีบโทรถามแม่นะครับว่าผมมีพี่ชายที่พลัดพรากไปหรือเปล่า <laughs> พี่ชายครับคิวคอนเนี่ยที่ผมรู้จักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอิฐมวลเบาใช่ไหมครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับเคาน์เตอร์ครัวไทยได้ยังไงครับพี่
แรกเริ่มเลยเนี่ยบริษัทเราจะผลิตวัสดุที่เป็นอิฐมวลเบาอย่างที่น้องปุณเข้าใจนะครับ
ครับ
แต่ว่าเนื่องด้วยเทคโนโลยีการผลิตของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ความต้องการผลิตภัณฑ์ตัวอื่นให้กับทางลูกค้าอย่างเช่นแผ่นพื้นแผ่นผนัง นะครับแล้วก็วัสดุอื่นที่มีโครงสร้างเป็นเหล็กเสริมด้วยมาจนถึงชิ้นงานที่เป็นแผ่นเคาน์เตอร์มวลเบาจะเป็นมาตรฐานมาจากโรงงานโดยเฉพาะเลย
ครับ
สามารถนำมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้ตรงกับความต้องการของเจ้าของบ้านอย่างแน่นอน
พอดีที่บ้านผมเนี่ยกำลังจะทำห้องครัวให้ช่างเนี่ยมาก่อเป็นเคาน์เตอร์ให้ ผมอยากรู้ว่าคิวคอนเนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ผมได้ยังไงบ้างครับพี่
ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ไทยทั่วไปเนี่ยการทำงานของเขาก็จะมีการใช้เวลาที่มาก
ครับ
นะครับก็ต้องเป็นการก่ออิฐแดงขึ้นมาจะต้องมีการเข้าแบบเพื่อจะเทปูนทำเป็นแผ่น top
ครับผม
นะครับจะต้องใช้เวลานานจะต้องใช้ช่างฝีมือ
ครับ ครับ
นะครับใช้ต้นทุนที่สูงและมีน้ำหนักที่มากในส่วนของตัวเคาน์เตอร์เองก็ตามและที่สำคัญก็คือว่าคุณภาพที่ได้มาหลังจากที่ทำเป็นชิ้นงานขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับความต้องการของเจ้าของบ้านแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการใช้แผ่นเคาน์เตอร์ของคิวคอนเราเนี่ยนะครับจะเป็นชิ้นงานที่ผลิตออกมาจากโรงงานได้มาตรฐาน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับพี่จะขอให้น้องดูตรงนี้นิดนึง
มีแค่นี้เองเหรอครับ
<laughs> ยังครับอันเนี้ยจะเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ครับจับได้ใช่ไหมครับ
จับได้ครับผม
อ๋อ
มันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับชิ้นเคาน์เตอร์กับชุดมวลเบาซึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมีการใส่โครงสร้างเหล็กเสริม
ครับผม
High Strength เข้าไว้ด้านในอยู่แล้ว
อ๋อแสดงว่ามาเป็นแผ่นแบบนี้เลยก็คือไม่ต้องก่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชิ้นขาเอามาแทนการก่ออิฐส่วนแผ่น
อืม
top ตัดประเด็นในเรื่องของไม้แบบตัดประเด็นในเรื่องของการผูกเหล็กการตัดประเด็นในเรื่องของระยะเวลาการเทปูนรอแกะแบบซึ่งใช้เวลาประมาณ
ครับ
3-4 วันต่างจากการติดตั้งชุดสำเร็จรูปตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่
ครับ
1-2 ชั่วโมง
น้ำหนักเบามากเลยนะครับผมถือได้ทั้งวันเลย <laughs> ติดตั้งได้เลยโดยที่มันไม่กระทบกับโครงสร้างหรือว่าพื้นห้องเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเข้าใจถูกต้องแล้วสมมุติว่าต้องการห้องที่ต้องการเคาน์เตอร์ควบคุมขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
สามารถนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปติดตั้งได้เลยโดยที่ไม่มีผลกระทบกับตัวอาคารเดิม
พี่แจ๊คครับตอนนี้ผมสนใจมากๆเลย ผมอยากรู้ว่าแผ่นเคาน์เตอร์เนี่ยขายยังไงครับพี่
มีผลิตเป็นเซตมาเรียบร้อยแล้วเอาอย่างนี้น้องปุณ
ครับ
พอจะมีเวลาไหมครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโรงงานว่างไหมล่ะ
ว่างครับ
ไปถ้างั้นไปกัน
ไปเลยครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่พูดเล่นพี่ถ่ายเป็นคลิปมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อพี่ถ่ายมาแล้ว
ใช่ไม่ต้องไปใช่ครับ
ไม่ต้องไปแล้ว โอ้โอเคครับพี่ได้เลยครับ
อ่ะถ้างั้นเรามาดูไปพร้อมกัน
ได้ครับพี่
โอเคครับ
พาคุณผู้ชมมาถึงโรงงานผลิตของคิวคอนกันเลยครับ ที่จะได้เห็นถึงมาตรฐานในการผลิตของเจ้าแผ่นเคาน์เตอร์มวลเบา ที่ผ่านเครื่องจักรระดับมาตรฐานสากล และการควบคุมคุณภาพในทุกแผ่นก่อนการส่งมอบสินค้า และมาดูกันครับว่าชุดเคาน์เตอร์มวลเบาคิวคอนมีวิธีติดตั้งอย่างไร และแต่ละเซตหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับ จะเห็นได้ว่าติดตั้งไม่ยากเลย และเซตที่ทางคิวคอนผลิตสำเร็จจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เซต คือเซต A เซต B และเซต C โดยจะต่างกันเพียงความยาวของแผ่นบน และในแต่ละชุดก็สามารถสั่งแผ่นพื้นเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ
ถ้าผมจะทำซิงค์เนี่ยเจาะได้ไหมครับพี่
ระหว่างเซต A เซต B กับเซต C เซต A จะมีการเว้นหลุมเอาไว้ให้เพื่อที่จะเจาะลงไปโดยการใช้อุปกรณ์ทั่วไป
ครับ ครับ
ในระหว่างที่เซต B และเซต C จะมีเหล็กวิ่งตลอดแผ่น ซึ่งอุปกรณ์ที่ตัดลงไปแน่นอนว่าจะต้องตัดผ่านเหล็กให้ได้เท่านั้นเอง
อืม
จากชุดเซต A เซต B แล้วก็เซต C สามารถนำมาประกอบเป็นชุดรวมกันได้ เอาไปประกอบในส่วนของการเข้ามุมก็ได้ เรียบกับผนังเป็นเซต I ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเกาะกลางเป็น island ก็ได้
เอามาต่อกันอย่างเงี้ยครับมันจะแข็งแรงไหมครับพี่
แข็งแรงไม่แข็งแรงพี่ทดสอบให้ดู
ครับ
แอนแอน ฝาแฝดของเราไงจำไม่ได้เหรอ
โอ้ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยนะครับ
เรื่องของการรับน้ำหนักไม่ต้องเป็นห่วงครับตอกสับตำหายห่วงครับ
อย่างนี้แม่ผมทำส้มตำให้กินทุกวันก็สบาย
สบายมากเลย
แล้วจะตกแต่งออกมาให้สวยงามได้ยังไงบ้างครับพี่
สามารถที่จะตกแต่งผิวได้ด้วยกระเบื้องหินอ่อนก็ได้แกรนิตก็ได้
ครับ ครับ
นะครับลามิเนตก็ได้
ครับ
ขึ้นอยู่กับความต้องการของทางน้องปุณเลยว่าน้องปุณ
อืม
ชอบแบบไหนอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเคาน์เตอร์อย่างเช่นพวกตู้ที่เป็นลิ้นชักนะครับหรือว่าเป็นหน้าบานเปิดที่เป็นไม้จริงหรือว่าจะเป็นวัสดุเทียม
ครับ
ก็สามารถนำมาใช้ประกอบกับชุดเคาน์เตอร์ของเราได้เช่นกันเอาอย่างนี้นะครับ
ครับพี่
ถ้าน้องปุณยังไม่มั่นใจพี่มีลูกค้าที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่เนี่ยพี่จะขอเชิญเข้ามายืนยัน
ในจออีกแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ตามแป๊บนึง
เอ๊ะโทรจริงเหรอพี่
ใช่งั้นเดี๋ยวพี่ยืมโทรศัพท์หน่อย
ได้
อ่ะได้ครับ
อย่าโทรนานนะพี่
ครับผม
นาทีแพงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณอาแล้วก็พี่นนท์ด้วยนะครับแหมเห็นมาด้วยกันสองคนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ ก็ป่าครับแต่ใจตรงกันเรื่องครัว
ใจตรงกันเป็นไงบ้างครับการใช้เคาน์เตอร์ของคิวคอนครับ
โจทย์ของผมคือครัวคือต้องทน เพราะมันต้องสัมผัสกับความร้อนความเย็นอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
เจอทั้งเปรี้ยวเค็มหวาน
ครับ
ดังนั้นทำความสะอาดก็ต้องง่าย
ครับผม
ดังนั้นครัวปูนจึงเป็นจุดสำคัญที่ผมต้องเลือก เราถือว่า คิวคอนเนี่ยเป็นโครงสร้าง
ครับ
ดังนั้นน่ะการจะแปะอะไรกับต่างๆลงไปเนี่ยเราทำได้หมด วันเดียวเนี่ยผมสามารถทำตัวขาตั้งตัวเคาน์เตอร์บนอะไรเสร็จภายใน1วัน
พี่นนท์เนี่ยก่อเองทำเองทุกขั้นตอนเลยหรือเปล่าครับ
ผมทำเองหลังจากเลิกงานทุกวันก็เลยมีความรู้สึกว่าผมต้องหาอะไรที่มัน save ตัวผมด้วยเพราะว่าทุกอย่างมันถูกวางมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นขาเป็น top เป็นตัว sink มีช่องเจาะมาให้ทุกอย่างเราสามารถทำเองได้หมด
การใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ work ฮะเพราะว่าในเมื่อมันเป็นปูนนะฮะ
ครับ
เราจะล้างจะอะไรต้มเต็มที่ผัดเต็มที่อะไรหลังนั้นแล้วก็น้ำปืดเลยสบายใจ
ครับ ครับ ล้างทีเดียว ครับ
สะอาด 4-5 ปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมหมดเลย
แล้วของพี่นนท์ล่ะครับ
ของผมเนี่ยครัวผมใช้มาประมาณ2ปีกว่าๆ3ปี
ครับ
พอลองใช้จริงๆแล้วอะครับประทับใจ
คุณอาครับแล้วคุณอามีไอเดียในการเอาแผ่นเคาน์เตอร์ของ Q-CON เนี่ยมาใช้อะไรอย่างอื่นได้บ้างครับ
แผ่นเคาน์เตอร์คิวคอนเนี่ยนอกจากที่เราจะสามารถไปใช้ทำครัวแล้วเนี่ยเรายังสามารถจะไปทำเคาน์เตอร์ห้องน้ำหรือเราปรับปรุงไปทำเป็นพวกกระถางต้นไม้บริเวณรอบบ้านภายนอกภายในเราไม่ต้องฉาบปูนอะไรมันดูสวยไปเลย
ครับผม แล้วของพี่นนท์ล่ะครับผม
ครับ ตัวเนี้ยผมมีแนวที่จะแบบอยากทำเอาเคาน์เตอร์หรือว่าแผ่นสำเร็จตัวเนี้ย
ครับ
ทำเป็นโต๊ะ
ครับ
ตัวนี้ผมอยากได้โต๊ะยาว
ครับ
หน้า top ตัวนี้ก็มี
ครับ
2 เมตรก็มี
ครับ
ขาสำเร็จมีผมแค่เอามาวางต่อกันปุ๊บผมตั้งเป็นโต๊ะได้เลย
ครับ
ครับ
สุดท้ายให้ทั้งสองท่านนะครับฝากถึงคนที่กำลังจะทำเคาน์เตอร์ครัวอยู่
คนที่สนใจอยากจะทำห้องครัวนะครับก็ไม่ว่าจะลงมือทำด้วยตัวเองหรือจ้างช่างเนี่ยครับแนะนำครับมวลเบาคิวคอนนะครับเปรียบเสมือนวัตถุดิบชั้นเลิศครับในการสร้างสิ่งที่มันอยู่ข้างในคือมันมีความคงทนแข็งแรงของมันอยู่แล้วแล้วก็ออกแบบมาให้มันแบบ
ครับ ครับ
ลงตัวกับการทำงานมากๆครับ
ครับ แล้วของคุณอาล่ะครับ
ให้ตัดสินใจเลยครับ รับรองได้ว่าเป็นการตัดสินใจแบบชาญฉลาดไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเราใช้มาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยอย่าเสียเวลากับอย่างอื่นตัดสินใจเลย
ครับคนที่กำลังจะทำห้องครัวอยู่ครับตัดสินใจเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแผ่นเคาน์เตอร์มวลเบาคิวคอนนะครับผม
เป็นไงบ้างครับน้องปูนลูกค้า
ครับผม
ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว
ชอบมากครับแล้วก็สนใจมากพี่แจ็คมีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ก็อยากจะฝากช่องทางการติดต่อเอาไว้ add Line Q-CON Expert เข้ามาหาเรา เราจะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบทุกคำถามของทุกท่าน
เดี๋ยว add เลยใช่ไหมพี่
add มาเลย
ครับผม <laughs> วันนี้ผมคุยกับพี่แจ็คสนุกมากนะครับแล้วก็ได้ไอเดียแล้วก็ความรู้ใครที่กำลังที่จะทำเคาน์เตอร์ครัวไทยนะครับผมแนะนำเลยนะครับแผ่นเคาน์เตอร์มวลเบาคิวคอนครับ
ชนแก้วหน่อยครับ
ครับผมเอ๊ะมัน
ป้อง
อันนี้กาแฟ
แก้วเปล่าอีกต่างหาก
อ๋อโอเคครับ <laughs> แล้วครั้งหน้ามาอัปเดตสินค้าดีๆเกี่ยวกับบ้านจาก SCG Home ติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วเราจะทำให้บ้านของคุณน่าอยู่มากขึ้นครับ